เอริก เทนฮากกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาเผยสาเหตุว่าทำไม Andre Onana ถึงเซฟจุดโทษได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บที่ชนะ FC Copenhagen 1-0 ในศึก UCL เอริก เทนฮากกุนซือของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาเผยสาเหตุว่าทำไม Andre Onana ผู้รักษาประตูชาวแคเมอรูนถึงสามารถเซฟจุดโทษได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ที่ชนะ FC Copenhagen ทีมดังจากลีกเดนมาร์กด้วยสกอร์ 1-0 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2023-24 รอบแบ่งกลุ่มกลุ่มเอนัด 3 เมื่อค่ำคืนวันอังคารที่ผ่านมา ย้อนกลับไปยังเกมดังกล่าวยอดทีมสีแดงแห่งเมืองแมนเชสเตอร์เสียจุดโทษในทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 90+5 แต่ทว่า Andre Onana เซฟจุดโทษของ Jordan Larsson ลูกชายเฮนริกลาสันตำนานกองหน้าคนดังได้ทำให้ทีมเก็บ 3 คะแนนไปแบบใจหายใจคว่ำสุดๆ ทั้งนี้จังหวะที่ Andre Onana เซฟจุดโทษได้นั้นกลายเป็นไฮไลท์ที่ถูกพูดถึงแต่ทางด้านเอริก เทนฮากออกมาระบุว่าการที่นายด่านรายนี้เซฟจุดโทษได้มาจากคำแนะนำของทีมงานไม่ใช่เรื่องดวงแต่อย่างใดซึ่งทางกุนซือวัย 53 ปีระบุว่า เขา Andre Onana ทำตามคำแนะนำของสตีฟแมคคาเรนซึ่งมันเป็นงานของเขาอยู่แล้วที่ให้คำแนะนำกับผู้เล่นในทีมและมันก็ขึ้นอยู่กับ Andre Onana ที่จะต้องตัดสินใจว่าจะเลือกทำตามหรือไม่ ซึ่งเขาก็ทำตามและเซฟได้เขาเป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่แข็งแกร่งและมีทักษะที่ดีเขาจะดีขึ้นกว่านี้ได้อีกถ้าทำได้เต็มศักยภาพที่ตัวเองมี